สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นเจี๊ยบกะขออนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญที่เฮ็ดมื้อนี้เนาะค่ะ ให้พี่น้อง FC แล้วก็พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่มาเห็นคลิป ณ ตอนนี้ค่ะ พี่น้องอนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุ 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 ค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ลงไปสักการะปู่เจ้าสมิงพราย ปู่ฤาษีหน้าเสือ แล้วก็ปู่องค์ดำนาคราช แม่ย่าเกศสิรินธา แม่ย่าเกศสิรินธรของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดที่ติดตามคลิปตั้งแต่แรกก็น่าสิคุ้นเคยกับ ณ สถานที่แห่งนี้เนาะค่ะ ณ เขาชมพู่แห่งนี้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเอาธูปเอาเทียนเนาะค่ะ ไปสักการะขอพรท่านปู่แล้วก็แม่ย่าพร้อมๆกันค่ะพี่น้อง ศีลทานภาวนาค่ะ ถือแค่ศีลห้าเนาะค่ะ ชีวิตเปลี่ยนอย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนับธูปไปเนาะค่ะ 16 ดอกเนาะค่ะ ในการไหว้ท่านปู่เนาะค่ะพี่น้อง เปิดโชคเปิดลาภไปพร้อมๆกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะ เสร็จจากนี้เราจะเดินทางไปถ้ำนาคาเนาะค่ะ อรัญญประเทศเนาะค่ะ สระแก้วเนาะค่ะ อันนี้ก็บรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเศียรพญานาคเนาะค่ะ แล้วก็ลูกแก้ว แล้วก็องค์ท่านปู่เนาะค่ะพี่น้อง ก็มีพี่น้องสายบุญเนาะค่ะ สายพญานาคราชเนาะค่ะ ที่เพิ่นเอามาถวายหรือว่าเอามาไว้วัดเนาะค่ะพี่น้อง ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเศียรพญานาคเนาะค่ะ ที่เพิ่นเชื่อว่าเป็นเศียรนาคเนาะค่ะ เป็นหงอนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเลยเนาะค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นศาลปู่เจ้าสมิงพรายเนาะค่ะ ข้างบนก็จะเป็นปากทางน้ำตกเนาะค่ะ ผู้ใดที่จะมาสักการะปู่องค์ดำนาคราชเนาะค่ะพี่น้อง ก็ให้ขึ้นไปสักการะบนปากทางน้ำตกเนาะค่ะ บรรยากาศเก่าๆเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับ FC ติดตามแต่แรกเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นกะมีความศรัทธาปู่เจ้าสมิงพราย ปู่ฤาษีหน้าเสือเนาะค่ะ แนวทางรัฐบาลเนาะค่ะ เฮาก็ได้จากท่านปู่นับครั้งบ่ถ้วนเนาะค่ะ นับครั้งบ่ถ้วนของเจี๊ยบคือแบบปู่ให้ถืกจนขี้คร้านนับอะพี่น้อง ถ้าผู้ใดติดตามคลิปแต่แรกก็น่าสิคุ้นเคยดีเนาะค่ะ ผู้ใดมาก็ให้ระมัดระวังเนาะค่ะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นกุฏิหลวงตาเนาะค่ะ หมาก็สิประมาณห้าหกโตเนาะค่ะพี่น้อง ให้ระวังแน่เนาะ บรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นโสมภูเขาเนาะค่ะ ผู้ใดอยากได้ก็มาถอนเอาเนาะค่ะ หัวโสมรักษาภายในเนาะค่ะพี่น้อง พวกโรคกระเพาะ เบาหวาน ความดันเนาะค่ะ ผู้ใดที่เป็นเบาหวานเอาหัวไปกินได้ หัวก็สามารถกินดิบได้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวดกเบิ่งมันมีบ่ มันต้องเป็นเหง้าที่แบบเก่าๆ เนาะค่ะ นี่ โสมไทยนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าเจี๊ยบเอิ้นแต่โสมภูเขาเนาะ มันติดปาก ภาษากลางๆ ก็เอิ้นโสมไทยนั่นล่ะพี่น้อง กายวาจาใดที่ลูกเว้าออกไปบ่ถูกบ่ควร ลูกหลานขอสุมาขออโหสิกรรมนะเจ้าค่ะ พระแม่ธรณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์เทพเทวา ปู่ย่านาคานาคี ตลอดจนปู่เจ้าสมิงพราย ปู่ฤาษี สาธุ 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 ก็น่าจะมีพี่น้องเอฟซีเนาะค่ะ เพิ่นได้โชคได้ลาภจากท่านปู่เนาะค่ะ เพิ่นก็นำน้ำแดงเนาะค่ะพี่น้อง พวงมาลัยเนาะค่ะ มาสักการะท่านปู่ บางเอฟซีบางท่านก็ถามว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดศาลให้ท่านปู่เนาะค่ะ อันนี้ขอชี้แจงเนาะค่ะว่าเจ้าก็ถืกเลขดูอยู่ เป็นหยังคือบ่เฮ็ดศาลให้ท่านปู่ พระอาจารย์ผู้เพิ่นอยู่นี่บ่ให้เฮ็ดเนาะค่ะ อันนี้คือจบเนาะค่ะ งดดราม่า เพิ่นบ่ให้เฮ็ดคือจบเนาะค่ะพี่น้อง จะได้บ่ถาม เจี๊ยบเป็นคนเว้าตรงอยู่แล้ว ให้เฮ็ดก็คือให้เฮ็ด เพิ่นบ่ให้เฮ็ดเนาะค่ะ แต่จะมากราบไหว้หรือว่าอิหยัง เพิ่นให้มาไหว้ มาไหว้ได้ สักการะได้ แต่ก็มีบางคนเนาะค่ะ ถามว่าถืกเลขหลายเป็นหยังคือบ่เฮ็ดให้ปู่ อันนี้คือพระอาจารย์เพิ่นบ่ให้เฮ็ดเนาะค่ะ ปกติแล้วจะมุงหลังคาใหม่โน่นนั่นนี่เนาะค่ะ คือเพิ่นบ่ให้เฮ็ด จบเนาะค่ะ งด งด งดดราม่าค่ะ ไหว้ได้ค่ะ บ่เป็นหยัง ขอเรียนเชิญเลยค่ะ ผู้ใดมีศรัทธาเนาะค่ะ สามารถมากราบไหว้สักการะท่านปู่ได้เนาะค่ะ ข้างบนก็สิเป็นพวงมาลัยเนาะค่ะ มีพี่น้องเอฟซีหลายท่านค่ะ เดินทางมา บ่ว่าทางใกล้ทางไกลเนาะค่ะ ที่เพิ่นได้โชคลาภจากการที่เจี๊ยบลงยูทูบเนาะค่ะ เพิ่นก็มาสักการะมากราบไหว้ พอเพิ่นมีโชคเพิ่นก็กลับมาไหว้เนาะค่ะพี่น้อง อันนั้นก็จะเป็นศาลท่านปู่เนาะค่ะ พระแม่ธรณีอยู่วัดอยู่สถานที่แห่งนี้เนาะค่ะ ก็ม้วนผมไปทางซ้ายเนาะค่ะ ม้วนผมไปทางซ้ายหมายถึงปราบมาร ม้วนผมไปทางขวาเน้นเรื่องโชคลาภเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดที่ติดขัดเนาะค่ะ ในหน้าที่การงาน ขึ้นโรงขึ้นศาล ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะ เกี่ยวกับอิหยังที่จะมาขัดขวางสิ่งที่เฮาอยากได้ หรือว่าสิ่งที่เฮาปรารถนาเนาะค่ะ ก็สามารถมาขอกับพระแม่ธรณีเนาะค่ะ ที่เพิ่นม้วนผมไปทางซ้ายเนาะค่ะ อยากได้โชคลาภกะพระแม่ธรณีม้วนผมไปทางขวาเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไหว้ปู่เนาะค่ะพี่น้อง ไหว้เสร็จจะพาไปลงถ้ำนาคาเนาะค่ะ เปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะพี่น้อง จุดธูป 16 ดอกเนาะค่ะ ในการไหว้ บรรยากาศช่วงนี้ผู้ใดมากะมีน้ำตกเนาะค่ะ ไหลนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะ เพราะว่าฝนก็บ่ตกเนาะ ขอให้ทุกๆท่านเนาะค่ะ บ่ว่าสิคิดการใดในมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้อง หยิบจับหยังก็ให้เป็นเงินเป็นทองเป็นคำเนาะค่ะ บุญกุศลเฮ็ดเองค่ะพี่น้อง บ่มีไผเฮ็ดแทนกันได้เนาะค่ะ บาปกรรมคือกัน อยากให้ชีวิตดี บ่มีไผเฮ็ดแทนเฮาได้เนาะค่ะ เฮาอยากชีวิตดีขึ้น หรืออยากให้ชีวิตเฮาไปในทิศทางใดก็ให้เฮาสร้าง เฮาแปลง เฮาเฮ็ดเอาเองเนาะค่ะพี่น้อง สาธุเด้อปู่ มื้อแลงขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อท่านปู่ ลูกเชื่อลูกศรัทธา ขนาดลูกจุดธูป 10 กว่ามื้อ แนวทางรัฐบาลก็ยังออก นับครั้งบ่ถ้วน ลูกหลานสิเดินทางไปไสก็ขอให้ลูกหลาน แล้วก็เอฟซีทุกๆท่าน แล้วก็พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ ที่เห็นคลิปลูกมื้อนี้ เดินทางไปไสก็ให้มากด้วยโชคลาภ แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อปู่ งวดประจำวันที่ 1 ที่จะถึงนี้ ลูกหลานมาขอโชคลาภ ก็ขอให้ท่านปู่เมตตาลูกหลานกับพี่น้องเอฟซีที่เพิ่นเดินทางมาร่วมบุญนำเด้อปู่ บรรยากาศที่เฮาคุ้นเคยเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดว่างผู้ใดสะดวกก็ขอเรียนเชิญเนาะค่ะพี่น้อง มาทำบุญสร้างบารมีร่วมกัน ชีวิตคนเฮามันสั้นเนาะพี่น้อง ตายไปเอาไปได้แค่บุญกับบาป ฟ้าวเฮ็ด เฮาบ่ฮู้ดอกว่าเฮาสิตายยามใด เจี๊ยบกะบ่แม่นคนรวยอิหยังเนาะค่ะ เฮาบ่จำเป็นต้องร่ำรวยอิหยังค่ะ ในการทำบุญสร้างบารมีเนาะค่ะพี่น้อง ทำบุญกะให้เฮ็ดตามกำลังตามศรัทธาของเฮาเนาะค่ะ อยากให้พี่น้องเนาะค่ะ ที่นับถือท่านปู่ฤาษีหน้าเสือ หรือว่านับถือปู่องค์ดำเนาะค่ะ ลองมาสัมผัสเบิ่ง โดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นลูกหลานสายญาณนาคราชเนาะค่ะ สายเสือสายนาคราชต้องมาสัมผัสเบิ่งเนาะค่ะ ณ สถานที่แห่งนี้เนาะค่ะพี่น้อง บุญสัมพันธ์เนาะค่ะ จั่งได้มาพบมาพ้อกัน บ่ว่าในทิศทางใดหรือว่าในช่องทางใดเนาะค่ะพี่น้อง ลูกขอตัวเลขนำโชคนำลาภมื้อแลงเด้อปู่ ถ้าลูกมีโชคมีลาภ เดี๋ยวลูกจะนำผลหมากรากไม้มาถวาย ขอให้วันที่ 1 ที่จะถึง ปู่องค์ดำนาคราช ปู่เจ้าสมิงพราย ปู่ฤาษีหน้าเสือ ท่านปู่เมืองลับแล แม่นางไม้ แม่นางตะเคียน พระแม่นาคี ได้โปรดลงมาประทานโชคลาภให้ลูกหลาน สาธุ เดี๋ยวเราตั้งจิตอธิษฐานก่อนเนาะค่ะพี่น้อง อธิษฐานจิตพร้อมๆ กันเนาะค่ะ สาธุ บารมีปู่องค์ดำนาคราช ปู่เจ้าสมิงพราย ได้โปรดมาประสิทธิประทานพรให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมื้อแลง ขอให้ลูกเดินทางไปไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ปราศจากศัตรูหมู่มาร ด้วยบารมีบุญกุศลที่ลูกได้เฮ็ดมา ลูกขออนุโมทนาสาธุให้องค์เทพเทวา ดวงจิตดวงวิญญาณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออุทิศให้เปรตสัมภเวสีอสุรกายทุกๆ ตนที่อยู่ ณ หุบเขาชมพู่แห่งนี้ หากท่านกำลังร้อนก็ขอให้ท่านเย็น ขอให้พบแสงสว่าง ขอบุญกุศลที่ได้เฮ็ดมา ที่โตผู้ข้าได้เฮ็ดมา นำพาหมู่เจ้าไปในทางที่ถูกที่ควร สาธุ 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 อิหยังก็บ่เย็นส่ำบุญกุศลเนาะพี่น้อง ลูกจะเดินทางไปเขาสิงโต ไปลงถ้ำนาคา ก็ให้ลูกแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อปู่ย่า เจี๊ยบกะขอบคุณพี่น้อง FC เนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกๆ คนเนาะค่ะ ที่ติดตามคลิป แล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะ การที่เฮาอนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะ พี่น้อง เฮากะได้บุญอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าคนเฮ็ดกะเต็มใจอนุโมทนาบุญให้ คนรับกะสาธุเอาเนาะค่ะ ได้บุญอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกๆ คนเนาะค่ะ ที่รับชมคลิปค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ